คุณรู้ไหมว่าเหนือสวรรค์ทั้งหกชั้น ยังมีดินแดนแห่งหนึ่งที่ละเอียดกว่าแสง และว่างเปล่ายิ่งกว่าอวกาศ ที่นั่นไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงร้องไห้ มีแต่ความเงียบ ความเงียบสงบที่เย็นไปถึงขั้วหัวใจ ดินแดนที่กาลเวลาแทบจะไม่มีความหมาย ขอต้อนรับสู่มหาอาณาจักรแห่งจิต ที่เราเรียกว่า พรหมโลก ใครอยากมาที่นี่ ค่าผ่านทางต้องแลกมาด้วย ลมหายใจที่ละเอียดที่สุด ลมหายใจของผู้ที่ฝึกจิตมานับภพนับชาติ เขาได้เป็นพรหมเพราะเขาคือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ เป็นการชนะใจตนเองเหนือความโกรธ แผ่เมตตาจนจิตมีกำลังเหนือโลก เมื่อจิตทรงอยู่ในฌานกายหยาบจะถูกลืมเลือน เหลือเพียงจิตที่เป็นแก้วสารพัดนึก สว่างไสวและเบาสบายดุจขนนก เมื่อกายเนื้อแตกดับลง จิตจะพุ่งทะยานออกจากร่าง ไม่มีอาลัยใด ๆ เสมือนนกที่หลุดจากกรงขัง บินสู่อิสรภาพแห่งฟากฟ้า ระหว่างทาง แม้จะผ่านสวรรค์ที่สวยงามเพียงใด จิตดวงนี้ก็จะไม่แวะพัก เพราะเป้าหมายของเขาคือมุ่งสู่ความว่างอันยิ่งใหญ่ ทะลุผ่านมิติต่างๆขึ้นไป จนกระทั่งแสงสีทองปรากฏ ดินแดนที่เวลาแทบจะหยุดนิ่ง อาณาจักรที่งดงามเกินกว่าจินตนาการจะไปถึง ณที่แห่งนี้ไม่แบ่งชาย หญิง ไม่มีความหิว แต่เสวยปีติจากการเข้าสมาธิ หล่อเลี้ยงรัศมีกายให้สว่างกว่าดวงอาทิตย์ พรหมบางองค์นั่งนิ่งนานนับอสงไขย นานจนลืมไปแล้วว่าตนเองเคยเป็นใคร นานจนหลงผิดคิดไปว่า ตนเองเป็นอมตะตลอดกาล โลกมนุษย์อาจจะแตกดับไปนับล้านครั้ง แต่พรหมก็ยังคงสวยสุขในวิมานทองคำท่ามกลางความเงียบอันเป็นนิรันดร์ แต่ความสุขที่ยาวนานคือกับดักที่น่ากลัวที่สุด จนกระทั่งพระบรมศาสดาได้เสด็จมาโปรดเพื่อเตือนสติเหล่าพรหมทรงประกาศสัจธรรมว่า ดูก่อนพรหมแม้ท่านจะสูงส่งเพียงใด ก็ตั้งอยู่บนความไม่เที่ยง สมาธิเป็นที่พักใจชั่วคราว ไม่ใช่บ้านที่แท้จริง ตราบใดที่ยังมีการเกิด ตราบนั้นก็ต้องมีการดับ จงใช้ปัญญาตัดโซ่ตรวนนี้เสีย แล้วท่านจะเป็นอิสระตลอดไป เพราะสุดท้ายแล้ว วิมานพรหมสักวันก็ต้องสลายไป กงล้อแห่งวัฏฏะสงสารนี้ไม่มีใครหยุดมันได้ นอกจากตัวเราเอง หนทางพ้นทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่อยู่ที่การกลับมาดูกลางใจของเรา ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก สร้างเหตุแห่งพรหมคือเมตตา เพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ และจงจำไว้เสมอว่า พรหมโลกคือจุดพักที่งดงาม แต่นิพพานคือบ้านที่แท้จริง